ชื่อวัชรมนชวนันกิจ อายุ สี่สิบ ปี อาการที่พบเจอนะคะ ก็คือว่ารู้สึกว่าเราจะมองอะไรไม่ค่อยชัดเจน เห็นอะไรก็จะพร่ามัว มองเห็นเป็นหมอกๆ หรือภาพที่เราเห็นว่ามันเป็นสีสดๆเนี่ย แต่ตัวเราเองอะมองแล้วจะรู้สึกว่าเป็นภาพสีจางๆ อย่างเวลาทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ย ภาพจะออกมาเป็นเบลอๆ แล้วก็พอนั่งทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย จะรู้สึกว่ามันแสบตาจนน้ำตาไหล เวลาขับรถเนี่ยก็จะเจอภาพแสงสะท้อนกลับเข้ามาก็ขับรถไม่ค่อยสะดวก และที่หนักสุดเนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีจุดดำๆลอยอยู่ในดวงตานะคะทำให้รู้สึกว่าชีวิตประจำวันเนี่ยมันมันเกิดปัญหาก็อย่างเช่น ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมืดมองทางไม่เห็นเลย หรือเจอแสงไฟจากหน้ารถแสงไฟจากบนท้องถนน หรือแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีแสงสะท้อนอยู่เรื่อยๆ ก็มองภาพต่างๆไม่ชัดเจนเลยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันมันมันมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสายตาและเราต้องหาวิธีการแก้หาวิธีการมารักษา ก็ไปหาข้อมูลจากคนรู้จักบ้างจากอินเทอร์เน็ต จนมาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้เนี่ยเจอในกระทู้พันทิปนะคะ มีคนเขาแนะนำไว้ เราอ่านสรรพคุณต่างๆ ก็รู้สึกว่าเออมันตรงกับปัญหาที่เราเป็นอยู่ ก็เลยลองซื้อ Luteinny มาทานดู สั่งซื้อไปสองกระปุกนะคะ ตอนนี้เนี่ยทานไปได้หนึ่งกระปุกแล้ว สังเกตว่าสายตาเราเนี่ยดีขึ้น มองอะไรก็ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเวลาขับรถเนี่ยจากแต่ก่อนที่จะเห็นภาพเบลอๆแสงสะท้อนก็ตอนนี้ก็น้อยลงแล้วอาการเหล่านั้นนะคะ นั่งทำงานเนี่ยก็สะดวกยิ่งขึ้น เพราะว่าเรามองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็อาการแสบตาเนี่ยก็ลดน้อยลงไปเลย อาการพร่ามัวต่างๆเนี่ยก็น้อยลงตามไปด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือรู้สึกว่าสายตาเราดีขึ้น ปัญหาที่เกิดจากสายตาเราเนี่ยดีขึ้นอย่างมากเลย ก็เพราะว่าเราทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แล้วก็ทานแล้วก็ยิ่งเห็นผลนะคะ ใครที่มีปัญหาด้านสายตาเนี่ยแนะนำเลยนะคะ อาหารเสริม Luteinny ค่ะ